Mister Meow มาพร้อมรอยยิ้มสดใส ดูแลน้องแมวด้วยหัวใจที่แสนอบอุ่น บริการให้ข้าวให้น้ำ ตักมูลแมว เปลี่ยนทรายเติมทราย ทำความสะอาดให้ทุกวัน
EP 5 มิสเตอร์เหมียวพาเช็คสุขภาพแมว จากกระบะทรายของน้องสวย บอกอะไรเราบ้าง สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับมิสเตอร์เหมียวอย่างผมอีกครั้งใน EP 5 และแน่นอนว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญ ที่เจ้าของแมวทุกคนต้องรู้ กับการสังเกตสุขภาพแมวจากกระบะทราย ซึ่งวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือ น้องสวย แมวขาประจำที่ผมดูแลอยู่ น้องเป็นแมวที่เรียบร้อยน่ารัก และมีนิสัยเจ้าระเบียบมากๆ และแน่นอนว่ากระบะทรายของน้องก็บอกอะไรเราได้เยอะ เช้านี้ผมเข้าไปดูแลน้องสวยตามปกติ เปิดกระบะทรายขึ้นมาก็ต้องอมยิ้ม เพราะน้องใช้กระบะทรายได้เรียบร้อยสุดๆ ก้อนทรายที่จับตัวเป็นก้อนแน่นดี แปลว่าน้องดื่มน้ำเพียงพอ และระบบฉี่ของน้องทำงานได้ดี ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเลยครับ การดื่มน้ำเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับแมว และเจ้าของต้องมั่นใจว่าน้องมีน้ำสะอาดเพียงพอตลอดเวลา บางตัวอาจชอบน้ำพุแมว บางตัวชอบถ้วยกว้างๆ แบบนี้เราต้องเลือกให้เหมาะกับนิสัยของแมวแต่ละตัว ต่อมาคือเรื่องสีของฉี่ ของน้องสวยดูเป็นสีเหลืองอ่อนใสแจ๋ว ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณของสุขภาพดี ฉี่ของแมวที่มีสีปกติแสดงว่าระบบร่างกายทำงานได้ดี ถ้าเจอสีที่ผิดปกติเช่นสีเข้มเกินไปหรือขุ่น นั่นอาจเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูต่อไป มาถึงเรื่องพฤติกรรมของน้องสวยกันบ้าง ปกติแล้วน้องเป็นแมวที่ใช้กระบะทรายเรียบร้อย ขุดกลบและเดินออกมาสวยๆสมชื่อ วันนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ น้องเข้าไปใช้กระบะทรายอย่างมั่นใจ แสดงว่าน้องรู้สึกสะดวกสบาย กระบะทรายที่เหมาะสมกับน้องแมวเป็นเรื่องสำคัญ เพราะแมวบางตัวชอบกระบะทรายแบบเปิด บางตัวชอบแบบมีฝาปิด และบางตัวอาจชอบทรายละเอียดมากกว่าทรายเม็ดใหญ่ เจ้าของต้องลองสังเกตว่าน้องชอบแบบไหนที่สุด อีกเรื่องที่ต้องพูดถึงก็คือการทำความสะอาดกระบะทราย น้องสวยเป็นแมวที่รักความสะอาด ถ้ากระบะทรายสะอาดน้องจะใช้แบบไม่มีปัญหา แต่ถ้ากระบะทรายสกปรกน้องอาจลังเลที่จะใช้ได้ เจ้าของจึงต้องหมั่นตักมูลออกทุกวัน และเปลี่ยนทรายเป็นประจำ เพื่อให้สุขอนามัยของน้องดีอยู่เสมอ สุดท้ายนี้ ผมอยากฝากทุกคนว่าอย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการเช็คกระบะทราย เพราะมันสามารถบอกสุขภาพของน้องๆได้เยอะมาก และถ้าใครไม่มีเวลา หรืออยากให้มืออาชีพช่วยดูแล มิสเตอร์เหมียวอย่างผมก็พร้อมให้บริการดูแลน้องแมวสะดวกสบายถึงที่ ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหาร หรือเก็บมูลแมวแบบสะดวกสบายถึงที่ เปลี่ยนทรายใหม่ หรือจะให้เติมทรายให้ เพื่อให้น้องอยู่สบายตลอดเวลาที่เจ้าของไม่อยู่ สนใจทักมาได้เลยที่ไลน์โนบิตะ1234 ติดต่อคุณบอย หรือจะสแกน QR Code มาก็ได้ แล้วเจอกันใหม่ใน EP 6 นะครับ มิสเตอร์เหมียวรายงานตัวแล้วพบกันใหม่
Mister Meow มาพร้อมรอยยิ้มสดใส ดูแลน้องแมวด้วยหัวใจที่แสนอบอุ่น บริการให้ข้าวให้น้ำ ตักมูลแมว เปลี่ยนทรายเติมทราย ทำความสะอาดให้ทุกวัน